กองการบินทหารเรือ กองเรือยุทธการ
อ๋อ นี่ Blackjack
เมื่อกี้ได้ใช้เหรอแจ็ค
ครับ
Blackjack ไม่ได้ใช้ ใช้แต่ชีเบล
อ่ารับมอบจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งระบบครับ ประกอบด้วยตัวอากาศยานจำนวนทั้งสิ้น 5 ลำครับ ระบบส่ง 2 เครื่องครับ ระบบรับ
พสบถามเลย
2 เครื่องครับ
ถามให้ผบตอบ
ตัวอากาศยานสามารถทำความเร็วสูงสุด
นี่ไง
110 นอตครับเพดานบินสูงสุด 20,000 ฟุตครับ
UAV ไงอันนี้อเมริกาให้มา
กล้องนี้เป็นกล้องรุ่นอะไรครับ
กล้อง EO IR ครับ
ฮะ
4 ครับอ่าเป็นของฟูจิตสึครับเป็นตัว
รุ่นรุ่น
เออ
มีความสามารถในการซูม optical ที่ 8
ไม่ใช่ Wescam L3 ใช่ไหมไม่ใช่นะ
ครับ ตัวเลเซอร์ครับเป็นตัว 3 ครับ
แล้วที่ผ่านมาเราใช้ปฏิบัติการยังไงภาพที่ได้
ภาพที่ได้ครับจะเป็นภาพ IR แล้วก็ EO ครับ ความสามารถในการตรวจจับถ้าเป็นเรือประมงครับก็สามารถระบุตัวหมายเลขข้างเรือได้อย่างชัดเจนครับ
ระยะปฏิบัติการกี่ชั่วโมงครับ
ระยะปฏิบัติการครับสามารถทำการบินได้ 12 ชั่วโมงครับรอบสถานี
สองชั่วโมง
50 ไมล์ทะเลครับ
ก็คือร้อยกิโล
ครับทั้งนี้สามารถส่งต่อการควบคุมระหว่างสถานี
ประมาณร้อยกิโล
2 สถานีได้ครับ
เคยเคยทดลองส่งต่อการควบคุมระหว่างสถานีหนึ่งสองไหมครับ
ปัจจุบันใช้การส่งต่อการควบคุมไปที่บริเวณอ่าบางสะพานครับ โดยการส่งอากาศยานจากอู่ตะเภาครับ
อ๋ออุตภเปาแล้วส่งต่อบางสะพาน
ส่งไปที่หัวหินแล้วก็ส่งไปที่บางสะพาน
อ๋อพอดีระยะประมาณร้อยกิโล
ครับ
เอ่อช่วงเวลาที่รับรับต่อเนื่องกันเนี่ยประมาณ overlap
overlap ครับ จะต้องอยู่อย่างน้อยประมาณ 10 ไมล์ครับ
อ๋อโอเคก็
ประมาณ 20% ครับ
ก็ไปเจอกันที่สี่สิบไมล์
ครับ
ก็คือรัศมีก็คือแปดสิบไมล์ maximum ก็ทำให้ไปได้ถึงแปดสิบไมล์ก็คือประมาณร้อยหกสิบกิโลเมตร
ครับ ครับ
ลงเรือ โอเคนะ ก็ลองลองทดสอบการเดินการ กล้องดีกว่า ดีกว่าภาพภาพภาพดีกว่า ชื่อเรือ ที่เรือประมงได้ ก็สามารถเป็นหลักฐานหลักฐานเอาไปใช้ในการดำเนินการคดีได้
ครับ สามารถแยก identity อันนี้เป็นภาพตัวอย่างครับตอนกลางคืนครับ
อ๋อเป็นภาพ
เป็น EO และอันนี้เป็นภาพ IR ตอนกลางคืนครับ สามารถแยกประเภทของเรือได้ครับว่าเป็นเรือ
สำคัญสำคัญสิบชั่วโมงเนี่ย คนขับเนี่ย ไม่ไหวต้องเปลี่ยนคนขับ
IR อินฟราเรด อินฟราเรด
อินฟราเรด
นะ
มีโอย่อมาจากอะไรไม่รู้
เราคงทำไม่ถึงสิบชั่วโมงอะแต่ว่าเขาได้ถึงสิบชั่วโมง
ค่ะ
ใช้เชื้อเพลิงอะไรครับ
เป็น JPA ครับ
JPA เหมือนน้ำมันเครื่องบินเลย
อ่าสามารถ
ใช่ครับ
เนอะ
สูงสุดครับได้ประมาณ 25 ไมล์ครับ
แล้ว EO เนี่ยอะไรอะคะ
เดี๋ยวถามน้องค่ะ
ย่อมาจากอะไร
ครับโดย
EO Electronic Optical
25 ปอนด์สามารถบินสูงสุดได้ประมาณ 14
อ๋อ
IR ก็
ชั่วโมง
Infrared
อ่าอินฟราเรดใช่
IR อินฟราเรด
อ๋อ ก็คือเป็นแบบดิจิตอล
ครับ
แต่ safety นะ safety นะ
ครับ
ว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ไม่สามารถดำน้ำได้
มีด้วยเหรอ มีว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ
นี่โอ้แซวเล่น ตกนะตก
ไม่ไม่สามารถลอยตัวได้
อ่าเชิญพอพอสบถ่ายรูปไหม
ครับไม่มีครับ
อ่ะไปพอสบไป
ครับ Initiative ซึ่งเขาให้กับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดแล้วแต่ว่าประเทศไหนต้องการอะไร ต้องการเอามาใช้ในเรื่องของการเฝ้าตรวจ การรับทราบสถานการณ์ทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฮะเราเลือกเอ่อ UAV ตัวนี้เพราะว่านำมาใช้ในการตรวจสอบเป้าหมายทางทะเล เช่นเอ่อเรือประมงทำผิดกฎหมาย เรือที่เอ่อขนสิ่งของผิดกฎหมาย ขนยาเสพติด แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรือที่เอ่อเราไม่ทราบว่าเขาทำผิดอะไร ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ อย่างเช่นกรณีนี้ว่าไปตรวจสอบเรือประมงทำผิดกฎหมายตัวอย่าง ก็ก็ได้รับความช่วยเหลือมา ถ้าถ้ามองมูลค่าเนี่ยห้าลำสอง control เนี่ยเอ่อเกือบ 800 ล้าน
อืม
เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของอเมริกา
เอ่อ หมายล่าสุดของอเมริกาของอเมริกา เขาใช้กับนยสหรัฐ.